ทำไปสักระยะหนึ่งก็เจอ pain point ที่ว่าเฮ้ยมันยังไม่ mass ดังนั้นเนี่ยเราจึงยึดหลักการนี้มาตั้งแต่เป็นสิบปีแล้ว คำพูดว่าเด็กติดเกมผมมองว่าทุกอย่างมันเป็นเหรียญสองด้านข้อดีข้อเสียไม่ใช่เราเราทำตรงนี้ตั้งแต่แรกเราเราต้องการสร้างโอกาสและความเท่าเทียมเราจะยึดหลักการนั้นมาโดยตลอด
สวัสดีครับก็
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยากมาถามเกี่ยวกับเรื่องการตลาดการ์ดในประเทศไทยข้อแรกก็อยากรู้ว่าเริ่มทำการตลาดการ์ดนี่คือมีแนวคิดอะไรยังไงถึงได้มาเริ่มทำ
อ๋อครับถ้าย้อนกลับไปประมาณ
ครับผม
ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าในเมืองไทยนะครับการ์ดเกมเรียกว่าอยู่ในกลุ่มเล็กๆมากกว่ายังไม่ถึงขนาด
ครับผม
mass มากก็เลยเห็นโอกาสว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็น distributor ขายการ์ดอย่างจริงจังในเมืองไทยส่วนใหญ่ตลาดตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นการที่เอาเข้ามาจากญี่ปุ่นบ้างฮ่องกงบ้างแต่ไม่มีเขาเรียกว่าทำจริงจังก็เลยเห็นโอกาสนะก็คิดว่าการ์ดเกมเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ฝึกความคิดฝึกความจำฝึกกลยุทธ์เอาไปคิดว่าแล้วตัวเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นการ์ดเกมอยู่แล้วในตัวก็เลยเดินทางไปต่างประเทศเพื่อติดต่อขอเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย
ครับผม ครับ อ่าครับ อ่า ครับ
ครับ
อันนี้ถามนิดนึงนะครับว่าเล่นเล่นการ์ดอะไร
ได้ครับ ยูกิครับ
เล่นยูกิ
ตอนถามว่าถ้าถามว่าเล่นการ์ดอะไรมาก่อนก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นก็การ์ดยูกิ
อ่าครับ
อ่าใช่ก็ยุคนั้นไม่ Magic Gathering ก็ยูกิโอใช่ไหมครับก็ส่วนตัวก็อ่านการ์ตูนยูกิแล้วก็เล่นการ์ดยูกิ
ครับ ครับอันนี้ผมเล่นเริ่มเริ่มเล่นการ์ดด้วยยูกิเหมือนกัน
ครับ อ่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแหละครับคือบางบางสายก็จะเล่น
ครับ
Magic ค่ะถ้าแบบเก่าๆย้อนกลับไปหลายปีก็เป็น
อ่าใช่ครับ
Magic ไม่ Magic ก็ยูกิ
นี่ผมผมเริ่มยูกิก่อนแล้วค่อยไปเมจิ
อ่าใช่แล้วก็การ์ดไทยหลังจากนั้นก็จะมีพวก
ครับ
ซัมมันเนอร์มาสเตอร์อ่าใช่แล้วก็ยุคหลังๆแล้วค่อยเป็น
อ่าครับ
Battle Spirit การ์ดไบแวนการ์ดค่อยมาใช่
ครับ ทีนี้อยากรู้ว่าในช่วงนั้นมีมุมมองทางการตลาดกลุ่มลูกค้าอะไร
อ๋อคือผมมองว่าจริงๆเนี่ยเห็นโอกาสตรงที่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่แล้วการ์ดเกมก็จะเป็นการ์ดนำเข้าและราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมครับราคาค่อนข้างสูงถามว่าการ์ดยูกิโดยอย่างเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับผม ครับ
Magic The Gathering เนี่ยยิ่งราคาสูงมากพอเอาเข้ามาแล้วเนี่ยทำไปสักระยะหนึ่งก็เจอ
ครับ
pain point ที่ว่าเอ๊ะมันยังไปไม่ถึงทำให้ตลาดการ์ดเนี่ยมันยังไม่
ครับ
mass ก็เลยมีไอเดียว่าเอ๊ะถ้าเราซื้อลิขสิทธิ์ล่ะมาพิมพ์ในประเทศไทยขายในราคาที่คนไทยจับต้องได้มันน่าจะขยายวงการการ์ดขยายตลาดการ์ดเนี่ยได้กว้างยิ่งขึ้นก็เลยเกิดเป็นโครงการที่ว่าเริ่มจากประสานงานกับเขาเรียกพันธมิตรทางธุรกิจถ้าถามว่าอะไรตอนนั้นอายุนั้นย้อนกลับไปหลายปีที่แล้วเนี่ยเป็นสิบปีเนี่ยคือการ์ดเรียกว่าการ์ตูนชื่อเรียกว่า
ครับผม
Battle Spirit เนาะจริงๆก่อนหน้าการ์ด Fight Vanguard การ์ตูนชื่อ Battle Spirit ทางพันธมิตรของบริษัทเขาก็เอาไปฉายทางช่องเก้าอ่ะฉายการ์ตูนไปส่วนผมก็ซื้อลิขสิทธิ์จากบริษัทบันได
ครับ
มาพิมพ์ภาษาไทย แล้วก็ขาย เซเว่น อีเลฟเว่น ถามว่าเราเป็นบริษัทแรกเลยก็ว่าได้ที่เริ่มขายการ์ดเกมใน
อา
เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ทำให้ภาษาไทยขายกล่องละแค่ เก้าสิบเก้า บาททำให้เด็กๆสามารถเข้าถึงได้
ครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยเรามองว่าคิดว่าเอ๊ะการ์ดเกมเนี่ยผมมองว่าโอเค นอกจากความสามารถแล้วเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆกำลังเงินก็มีผลเพราะว่าการ์ดเป็นเป็นเงินเป็นสุ่มใช่ไหมครับต้องเปิดซองถึงจะได้การ์ดดีๆ
ครับ ใช่ครับ
ถามว่าคนที่การ์ดน้อยกว่าเข้าถึงน้อยกว่าเปิดน้อยกว่าจะชนะคนที่เปิดมากกว่าได้ไหมจริงๆมันได้ แต่ก็ยากดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราทำไป
ครับ
business model ใหม่เลยถ้าย้อนกลับไปตรงนั้นเนี่ยก็คือว่าไม่สุ่มคือคือสิ่งนี้จริงๆเนี่ยมันมันมีคำเรียกของมันที่ใกล้เคียงก็คือถ้าการ์ดเกมปกติเราเรียกว่า trading card game
ครับผม
แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันใกล้เคียงกับสิ่งที่ว่า living card game living card game คือไม่ต้องสุ่มซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลย
ครับ อา ครับ
คล้ายๆกับบอร์ดเกมอะไรประมาณนั้น
ครับผม
เราก็ทำ Battle Spirit ประมาณว่าเอ้าเด็กๆไม่ต้องสุ่มซื้อสี่กล่องเล่นได้เลย
อา ครับ
อ่ะก็จะเป็นอย่างนั้นคือคือเปลี่ยน
ผมจำได้เลย
business model เลย
ช่วง Vanguard ช่วงแรกๆใช่
ก็เป็นอย่างนี้ครับทุกวันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เราถือว่าจริงๆเนี่ยก็มีหลายไอเดียหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยถ้าทำเป็นซองสุ่มอ่ะมันได้เงินหมดนะต้องยอมรับทำเป็นซองสุ่มให้เด็กเปิดเอาเหมือนกับอะไรว่าป๊อปมากล่องสุ่มกล่องจุกมันทำให้เราได้เงินมากกว่านะแต่ผมมองว่าไม่ใช่เราเราทำตรงนี้ตั้งแต่แรกเราเราต้องการสร้างโอกาสมากกว่าสร้างโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงการ์ดเกมในราคาที่ถูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเท่าเทียม
ครับผม ครับ
คือถ้าทุกคนนึกภาพว่าถ้าทุกคนเท่าเทียมได้คราวนี้มันไม่ได้วัดกันที่กำลังเงินละมันวัดกันที่ความสามารถละซื้อสี่กล่องทุกคนสามารถซื้อสี่กล่องซื้อแปดกล่องเหมือนกันได้
ครับ ครับ
แล้วก็ลงแข่งในถาดที่มีการ์ดการ์ด pool ที่เท่าๆกัน
ครับผม
มันก็วัดกันที่ความสามารถละดังนั้นเนี่ยเราจึงยึดหลักการนี้มาตั้งแต่เป็นสิบปีแล้วแวนการ์ดปีนี้ครบรอบที่สองปีเราก็ยังทำเหมือนเดิมคือซื้อสี่กล่องเล่นได้เลย
ครับ
ใช่ไหมครับเลยจะเป็นอะไรที่เรียกว่าแตกต่างจากคนอื่นก็คือราคาถูกเข้าถึงได้และความเท่าเทียมเราจะยึดหลักการกับการตลาดไทยเราเลยมาโดยตลอดครับ
ครับ แล้วทีนี้อยากรู้ว่ามีเรื่องอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับพอจะ
อ๋ออุปสรรคที่เจอต้องถามว่าถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้เป็นยุคของโซเชียลมีเดีย
ครับผม
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเอ่อเรียกว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่แล้วกัน Gen Z ลงไป Gen Alpha อะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าสมาธิหรือการจดจ่อในอะไรต่างๆค่อนข้างน้อยลงอ่ะติ๊กตง
ครับ
TikTok ใช่ไหมครับ short video มันทำให้สมาธิเนี่ยมันน้อยลงการ์ดเกมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้สมาธิ
ครับ
ความตั้งใจใช่ไหมครับทำให้เราสังเกตพบว่าเออเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าการ์ดเกมเป็นสิ่งที่ยากใช้เวลาก็อาจจะหันไปหากิจกรรมอย่างอื่นที่มันอ่ะเกมเกม mobile mobile game online game ที่มันเข้าถึงง่ายกว่าเร็วกว่าหรืออย่าง mobile game อย่างเงี้ยจริงๆมันเล่นฟรีละทุกเกมมันคือเล่นฟรีโอเคแต่คุณจะเปลี่ยน skin จะอะไรก็ตามค่อยจ่ายเงินแต่ทุกคนคือมัน free to play อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่การ์ดเกมถึงแม้เราทำราคาถูกก็ตามแต่มันยังก็ต้องซื้อเราไม่สามารถแจกฟรีได้ใช่ไหมเพราะมันมีต้นทุนการผลิตไม่เหมือนอ่า
ครับ
mobile game ที่มันเป็นเรื่องของเป็นแพลตฟอร์มโอเคอาจจะให้ทุกคนลองเล่น การเพิ่มขึ้นของแต่ละ user มันไม่ได้ทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นถูกไหมครับอ่ะแต่อย่างเราเนี่ยทุกกล่องที่เราผลิตออกมา
ครับ
มันคือต้นทุนที่เพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถให้ฟรีได้ พอเมื่อเปรียบเทียบกับเกมในปัจจุบันเข้าถึงง่ายกว่าเล่นฟรีก็ได้ แล้วก็เข้ากับ generation ใหม่ๆ มากกว่าเนี่ยดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยเป็นความท้าทายธุรกิจการ์ดเกมทุกคนที่จะทำยังไงที่จะยังสามารถขยายตลาดต่อไปได้
อันนี้เป็นคำถามต่อไปพอดีเลยว่าแบบ
ใช่
ยุคตอนที่เริ่มเริ่มทำกับตอนเนี้ยครับ มันแตกต่างกันมากไหมในแง่ของการตลาด
แตกต่างกันมากแตกต่างกันมากไหมมันก็มีความแตกต่างตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเราจะทำให้คนรู้จักการ์ดเกมเราก็ต้องใช้แอนิเมชันซื้อแอนิเมชันมาฉายทางทีวีแค่นี้ง่ายๆพอแอนิเมชันขายทางทีวีเด็กดูทีวีก็อยากเล่นแต่วันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเด็กๆยุคใหม่ไม่ดูทีวี
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับแต่ผมว่าสิ่งปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาสักระยะใหญ่ๆแล้วก็คือไม่ดูทีวีอ่ะแล้วประเด็นนี้จะทำยังไงให้เข้าถึงเด็กๆทำยังไงให้เข้าถึงคนยุคใหม่แล้วกันผมไม่เรียกว่าเด็กเพราะจริงการ์ดเกมจริงเนี่ยไม่ได้ขายเด็กทั้งหมดเขามีทั้งวัยรุ่นมีทั้งผู้ใหญ่ด้วยทำไงให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายดีกว่าโดยโดยพื้นฐานที่เขาไม่ดูทีวีแล้วปัจจุบันคือสื่อมันหลากหลายเราก็ต้องทำการบ้านหนักขึ้นเช่นอ่ะ YouTube Facebook Influencer คือใช้สื่อที่เรียกว่าหลากหลายเพื่อเข้าถึงคนยุคใหม่ๆ TikTok TikTok อะไรก็ว่าไปเพื่อเข้าถึงคนกลุ่มใหม่ให้มากขึ้นแล้วก็รูปแบบมันคงจะต้องทำความเข้าใจว่ามันอาจจะจับกลุ่มเด็กใหม่ๆได้ยากขึ้นก็ต้องอาศัยว่าเฮ้ยเอาการ์ดเกมของเราไป collab กับสิ่งที่เด็กยุคใหม่ชอบไป
อ่ะ
trigger เขาเรียกว่าในการตลาดเรียกว่า trigger ถามว่าเขาอาจจะไม่ได้ดูการ์ตูนแวนการ์ดแต่ทำไงให้เขาอยากเล่นแวนการ์ดอ่ะเช่นสมมุติว่าเขาอาจจะดูสมมตินะนี่สมมติยังไม่ได้ทำเขาเล่นเกมอะไรดีล่ะเล่นเกมสักเกม mobile game สักเกมนึง
อ่ะครับผม
เราก็ไป collab กับเขา
ครับ
ให้ character ใน mobile game นี้มาอยู่ในการ์ดแวนการ์ดเพื่อสร้างความน่าสนใจก็คงจะเป็นอะไรแบบนี้ที่จะสามารถต่อยอดต่อไปได้ในอนาคต
โอเคก็ประมาณนี้ครับสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เล่นการ์ดหรือว่าอยากลอง
ได้ครับ อ๋อทั้งทั้งคนเล่นการ์ดและไม่เล่นการ์ดแล้วกันคิดว่าการเล่นการ์ดหรือจริงๆไม่ใช่แค่การ์ดนะครับจะเล่นเกมก็ตามเกม
ครับผม
mobile game ก็ตามเกมกระดานก็ตามบอร์ดเกมก็ตามอะไรก็ตามที่เป็นเกมนะครับคิดว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นผู้ใหญ่บางคนอาจจะคิดว่าการเล่นเกมเป็นสิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกพวกเด็กติดเกมผมมองว่าทุกอย่างมันเป็นเหรียญสองด้านทั้งข้อดีและข้อเสียถ้าสมมุติเรามองถึงข้อดีของมันไม่ไม่อคติทุกอย่างมีข้อดีหมดการคิดวิเคราะห์กลยุทธ์ต่างๆพวกนี้มันได้จากเกมทั้งนั้นใช่ไหมครับคือในสภาวะความเป็นจริงเราเรียนหนังสือบางทีเราไม่สามารถมีสถานการณ์ที่ต้องมาแก้ปัญหาเหมือนอย่างที่เราเจอในเกมในเกมอ่ะไม่ต้องอะไรแล้วแต่กันว่าหลายๆคนเล่น อาร์ โอ วี เนาะผมก็เล่น อาร์ โอ วี กันมันมีทั้งเรื่องการวางแผนใช่ไหมครับคิดวิเคราะห์การทำงานเป็นทีมเนี่ยถามว่าเราเราสามารถเอามา apply กับเกมและเอามาสู่โลกกับความเป็นจริงได้มิตรภาพได้เพื่อนว่าทั้งหมดทั้งปวงอย่างแรกที่แบบนี้ต้องเข้าใจ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตาม ก็อยากให้คนรุ่นใหม่นะครับ ก็สนุกกับสิ่งที่เล่นสนุกกับสิ่งที่ชอบ แล้วก็แบ่งเวลาให้เป็น แล้วก็มองหาประโยชน์ มองหาข้อดีของมันแล้วปรับใช้ในชีวิตประจำวันประมาณนี้ครับ
โอเคครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ